ดุจประทีปส่องไทยใจนำราช บรมนาถราชินีศรีสยาม ร้อยมะลิร้อยหัวใจไทยทุกนาม ทั่วเขตคามสดุดีศรีแผ่นดิน พระคือแม่แผ่สุขทุกแหล่งที พระบารมีโอบเอื้อเกื้อทุกถิ่น พระเมตตาผาสุขทุกชีวิน พระเกียรติปิ่นบดีจักรีวงศ์ สรรพสิ่งมิ่งมงคลดลพระขวัญ พระทรงทันเกษมสุขทุกสิ้นสูญ เกริกเกียรติก้องผ่องแผ้วบริบูรณ์ พระการุณหนุนส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางกมลรัตน์เหล่าชัยเจริญผล ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาอ่างทอง พร้อมด้วยพนักงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานธกสจังหวัดอ่างทอง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ